ขณะที่นโยบายการเงินการคลังในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รัฐบาลในหลายประเทศ
สายป่าน
เพื่อนำเงินมารักษาเยียวยา
สายป่านกับเพื่อนๆอุ้ยดูเพื่อนเขา ดูเพื่อนเขาดูเด็กๆสินะดูวัวเด็กๆสินะ สายป่านน้องเล็กสุดค่ะ พี่ๆอายุได้ เดือนกว่ากันหมดแล้ว สายป่านตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ สิบสามวันเหรอ ฮะสายป่านดูดูดู เออ เออ สายป่านกับเพื่อนๆค่ะ แอะแอะแอะ